ช่วง5 บาท 10 บาทกูก็เอา
ณที่ที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้
ขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
มีทางใกล้ๆกว่านี้ไหมครับ
อ๋อ วิ่งตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับ <coughs> นักเรียนทุกคนฟังทางนี้ให้คิดว่าโรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียนนะ
ออกไป
อ้าวทำไมล่ะ
นี่บ้านผมครูออกไป
พวกมึงรู้ไหมควายอะไรร้องฮะ
ฮะ
นั่นไง ควายควายควาย
หืม ตากูมั่ง
ถามมาถามมา
น้ำอะไรที่สังคมไม่ต้องการ
น้ำปลาเหรอ
ผิดก็น้ำหน้าอย่างมึงไง
นักเรียนจะเลือกอะไรระหว่างเงินกับสมอง
หนูขอเลือกเงินค่ะ
แต่ถ้าเป็นครูครูจะเลือกสมองนะ
ใช่ค่ะ ทุกคนต้องการเลือกสิ่งที่ตัวเองไม่มีอยู่แล้ว
อ้าวนักเรียนใครคิดว่าตัวเองโง่ไม่ฉลาดยืนขึ้นครับ
ผมครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองโง่ล่ะ
ก็ผมเห็นครูยืนอยู่คนเดียวนี่ ผมก็เลยอยากยืนเป็นเพื่อน วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมไปห้างมา ที่ห้างไฟกำลังไหม้อยู่พอดี ผมกำลังจะวิ่งลงบันได แต่บันไดหายซะงั้นน่ะ
อ้าวแล้วบันไดหายไปไหน
ก็บันไดหนีไป
เอ้ยนั่นมันบันไดหนีไฟไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม
อ๋อชัดแจ๋วเลยว่าไง
ขอยืมตังค์1,000ดิ
ฮะอะไรนะไม่ค่อยได้ยินอะไรนะแค่นี้แหละไม่ค่อยได้ยิน
Oh my god.
ผมมีคำถามนักร้องคนไหนราคาถูก
นักร้องคนไหนวะ
ก็แอดราคาเบา
เขามีแต่แอดคาราบาวไหมกูถามมั่งประเทศไหนครูชอบทำร้ายเด็ก
ประเทศไหนวะ
อาร์เจนตินาไง
โถเขามีแต่อาร์เจนตินาไหมเฮ้ยเฮ้ยนาย เรามีเพื่อนคนหนึ่งชอบเสือกมากเลยอะ
เฮ้ยใครวะ
เห็นไหมเสือกอีกแล้ว
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไม่เล่าครับ
อ้าวทำไมไม่เล่าครับ
ให้เราเท่ากับแช่งครับ
ให้เหล้าเท่ากับแช่ง รู้ไหม
คืนก่อนครับ
อะไรครับ
ก็คืนก่อนครับ
เอาแล้วก็อะไรครับ
ก็ตังค์ที่ยืมเนี่ยคืนก่อนครับ เฮ้ยเมื่อวานอะ
ทำไมวะ
พ่อกูเข้าโรงพยาบาลว่ะตอนดึกๆเลย
จริงเหรอแล้วพ่อเป็นไรอ่ะเป็นไรมากเปล่า
เป้าพ่อกูเป็นหมอ
สำหรับช่วง5บาท10บาท EP แรกก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามรอดูคลิปต่อไปถ้าใครมีมุกเด็ดๆใหม่ๆคอมเมนต์ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวจะหยิบยกมาที่ช่วง5บาท10บาทนะ
Okay.
เอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตาม SPY Channel ด้วยล่ะ สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.